ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้กับพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าล่ะพี่น้อง ภูเรือท่าลี่พี่น้อง ภูเรือท่าลี่ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ภูเรือท่าลี่ท่าลี่กะ ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลพี่น้องยี่สิบกว่ากิโล ทางหลวงแผ่นดินกับหมายเลขสองสามเก้าเก้านะครับสองสามเก้าเก้า นะครับสองสามเก้าเก้า
ชอบเริ่มยุคใหม่
นะครับฮอดอำเภอท่าลี่ยี่สิบสามกิโลพี่น้อง ยี่สิบสามกิโล ฮอดสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย สี่สิบกิโล
มันมีช้างด้วยเหรอ
ตั้งแล้วแถวนี้แต่ก่อน จนเขาได้ติดป้ายหมดแล้วแต่ช่วงหลังมาก็สิบ่มีดอกจนสิมาให้ไสมันหนีเบิดแล้วขึ้น แต่ภูเรือเบิดแล้ว
แม่น หมอกควันมอง ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
นี่ก็ฝนจะลงเม็ดจักหน่อยแล้วพี่น้องเบิ่งเอา นะครับ ปล่อยๆฝนตกปล่อยๆ นะครับ ถ้าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับถ้าเฮาอยู่ภูเรือเนี่ย สิไปท่าลี่มันก็ต้องมีเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ ที่ ที่มันใกล้ นะครับ เฮาสิไปเข้าโตจังหวัดเลยไปก็โอ้หลายกิโลได้สามสิบกิโลพุ่นน่ะ ฮอดจังหวัดเลยแล้วไปเส้นนี้ก็ยี่สิบกิโลนึง นะครับแล่นขึ้นเขาลงเขาแน่ หลายเติบแล้วพี่น้องหม้องนี้ นี่ฝนตกก็เป็นหมอกเป็นหยังจักหน่อย สองสามเก้าเก้านะครับทางหลวงแผ่นดิน อ่าผมจำบ่ผิดนะครับถ้าผมจำบ่ผิดทางเป็นเป็นเส้นที่ทางลงเขา เขาตรงๆยาวๆนะครับเส้นนี้ นะครับบ่รู้ว่าอยู่ช่วงใดนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ หมอกลงจักหมอกจักฝนพี่น้องลงแถวนี่ ฟู้บ่ต้องห่วง นะครับ ปลูกยังไว้ก็พอได้กินนะครับแถวนี้ บ่แล้งตาย หมอกมันลงดี ภูเรือท่าลี่ท่าลี่ภูเรือ เพิ่งเอาหมอกได้นี่ บ่น่าจะเป็นฝนนะครับเนี่ย
นี่เหรอ
หลังจากฝนตกแล้วก็หมอกหน้าหมอกมันพุ่งกระจายนะครับ
แล้วมันขึ้นเนี่ยโอ้โห เหรอ
จำขึ้นเลี้ยวเห็นถนนแล้ว เนี่ยบ่ หมอกลงจัดเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ฝนนะครับนี่เป็นหมอก นะครับหมอก ของน้าครับนะครับ ก็ต้อง เปิดไฟตัดหมอก ซอยนะครับก็ยังสิเหลียวเห็นนะครับรถข้างข้างหน้ามาก
มันตก ถนนก็ลื่น
หมอกลงจัด นะครับการขับขี่ก็ ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะแย่ลงนะครับแย่ลง ยิ่งเจ้าสิมาเอา กลวยล้มลุกมาตั้งไว้จั่งซี้นี่โอ้ยมันบ่ถูกต้อง ทางเที่ยเขาเสียหลักกับเขานี่ ดึงรถเข้าเครื่องถนนได้ไหมล่ะ แม่นบ่
ใช่ค่ะ
บ่นว่าดึง
ทางลาดทางลงเขาสี่กิโล
บ่นว่าเสียหลักดึง ไปไปชนเสาอีกเสียหลักตื้มอีกบ่แม่น นะครับ ผิดหลักการอยู่แต่ คนขับรถเนี่ย
ฝนก็ตกพอถนนมันเมือน ใส่
จุดชมทิวทัศน์
ระยะมอง
เนี่ย
เห็นจอมปลวก
ชมทิวทัศน์ซ้ายมือเรานี่เราเคยลงเบิ่งแต่ก่อนน่ะ
อืม อบตโคกใหญ่ เคยเข้าฮอดห้องน้ำ
ลงเขาก็ ใส่เกียร์ต่ำพี่น้อง ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ถามว่ามันสั้นบ่มันบ่สั้นนะครับ
เอออันนี้แซงกันบ่ได้เลย
อืมเป็น เป็นอุปสรรค
ต้อง
กล้วยล้มลุกเป็นอุปสรรคนะครับ
เบาๆเออเบาๆ แซงกันบ่ได้
ทางเตจากโยก เสียหลักแม่จากโยก มาทางขวานิดนึงก็โยกบ่ได้ล่ะจะไปตำกล้วยล้มลุกแล้ว ก็เลยต้องบังคับไป ซ้ายตลอดนะครับมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุดูนะ ผมจะบอกไว้ก่อนเนี่ย
เขาเขาก็บังคับว่ารถมันแซงกันบ่
เข้าใจ แต่ เขาในฐานะที่ขับรถมาหลายปีแล้ว พอต้องก็ สามสิบสี่สิบปีเนี่ยเขารู้เลยว่าเฮ็ดแบบผิด ผิดหลักการ เพราะถนนเจ้ามันแคบ
ต้องไปเฮ็ดตามระยะที่สี่กิโลเลย ทางของขอราชการที่สามกิโล
ถ้าถนนเจ้ากว้างไม่ใช่ปัญหา
สุดยอดแล้วให้เจ้ามาที่สองกิโล
ครับ ทาลีกับสองสี่เจ็ดหก เป็นทาลี
ตอนที่เราตอนนั้น
เนี่ยแหละทางหนาวเนี่ยเป็นทางลงเขาที่ ที่ตรงแล้วก็ยาว เนี่ยมองนี่ นะครับแต่ผมจำว่าผิดได้นี่ สามกมเนี่ยลงนี่ละคือ ถ้าลงเขามองนี้แล้ววิทย์มองนี้แล้วคือบ่มีอีกแล้ว จะลงเขายาวแล้ว แถวนี้อย่าไปคิดหวังว่าสิมีคลื่นโทรศัพท์เด้อพี่น้องเลยแถวนี้ คลื่นโทรศัพท์บ่มีแม่นเนาะ เนี่ย
ใจเย็นๆเบาๆเบาๆเบาๆทางขึ้นมา
ตรงยาว
เบาๆเดี๋ยวบ่เห็น
เนี่ย ตรงยาวบ่ขนาดไปบ่เบิ่งเอาโลด อาลาดอาลาดได้เนี่ย ปกติทางลงเขาตัวไปเขาสิบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับ เขาสิบ่เฮ็ดแบบตรงยาวแบบนี้ อันนี้เฮ็ดตรงยาวเลยเนี่ย
เบาๆ
โอ้
เบาๆเบาๆ ลงแน่ๆล่ะเนาะ ลงมาอยู่ล่ะ ลงเสียวอยู่เลย ค่อยตาม
เบิ่งดู ลงบ่ถอยบ่ถอยอีกนะครับ เป็นทางลงเขาที่ตรงที่สุดนะครับ ตรงที่สุดและไกลที่สุด เบรกนะครับเบรกปล่อยเบรกปล่อยนะครับเบรกปล่อยลงเกียร์ต่ำเบรกปล่อย อย่าเบรกยาวต่อเนื่องนะครับให้เบรกปล่อยเบรกปล่อย เบิ่งรอบเครื่องรถเนี่ยมันขึ้นฮอด สามพัน นะครับ
จากชั้นสิบกิโล
เบิดแล้วนะครับ เบิดแล้ว ของสั้นมันบาดเบิดแล้ว มีเท่านั้น
อ้าวควาย ไม่ใช่แต่ก่อนนะ โอ้มันใช่แต่ออกก่อน ออกก่อน
ท่าลี่ตรงไป ครับนี่คือทาง เส้น ภูเรือท่าลี่นะครับรถบรรทุกนะถามมันหนักๆนะ ลงแบบนี้อันตรายนะครับ แบบนี้ลงยาวๆแบบนี้รถบรรทุก
ก็ได้แล้วเนาะ เบิ่งอย่างเนาะ อืมค่ะ
อ่ะ สิเขา เขาฮอดตัวอำเภอท่าลี่แล้วพี่น้อง ท่าลี่แล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ